พี่น้องโอ้ยบ้านเมืองเจริญน้ำใจยิ่งใหญ่กว่าเงินอะไรกิดันจะได้ไรบอ๊ะทไมนี่ดิ่ะซับจะยืยวนกินกินนะอเาน้อยหกฝายพี่น้องใช่ อแพงไรคนมาเอ็กซ yeah. ์ซอร์แบบกัะหลายวิกแกนมาแต่เ uh ป็น huh. thank you so much <laughs <laughs> thank you so much h a p p แล้วผัวไ ok. uh ้ huh. โอ้พอปิ้งแรงแล้วเด้ดพี่น้องขาก็มานี่ผัวได้ตัวหนึ่งผู้บ้านน้อยอยากให้สามตัวโอ้นี่แหละมันมพบเจริญพี่น้องแชร์กันเขาขอก็ให้เนาะยอ่าเขาที่ให้เขาก็เอาเธอเนื้เก่งใจอะนะเออเปนอีซี่พี่น้องอยู่นี้เออคนไหนโอ้ยพอปิ้งแดงอะไรเด็ดนะนาะตำบหมักทุบใส่ข้าวเหนียวเนาะ อะไรครับปี้แห่งอะไรนะคุณคนมาจะหัวแรงเนี่ยพาหมาพาลูกน้อยผัวเมียแฟมิลี่หมาแมวออกมานยางเอ็กซ์เซอร์ไซส์พี่น้องอากาศสดอายุยืนสุดตัวอยู่น้ำอากาศสดลองอยู่กับเรากับเบียร์อยู่กับสังคมหลายอายุหกสิบนี่ตายห่าเลยเด้กพี่น้องบนเว้าได้เป็นความจริงเด้อายุสั้นเด้เออ คนดีไทยบ่ฮ่อนค่ะปีกับแมพจิลองเลยเด้จ้ะอยู่กับธรรมชาติซาดยืนยืนกินดีอยู่ดีกินสะอาดอยู่สะอาดตรวจสอบแคมีคอกมีโคเนาะเศดีปันได้ทำมันมีแคมีโคมีสารเคมีสารผิดหลายเขาก็ถิ่มทันทีอยู่บ้านนี่เลือกได้เพราะต้องมัดเสียดายของเนาะไอ้าอันนี้ไปใส่อันนี้ไปเปย์ไเฮิรุมก้นคนที่ขำฟังไปเจนด้วยไหมเนาะไป มามามีม่เทคแค่ไปอะไรโอ้โนี่นี่บอลตึกบประขาวเมฆคข่ต่อนได้เดนลา้านี่ยนะแต่ว่าน้ำขึ้นหลายมันเปียกมาเลยขอปล่อยน้ำม,มาแห้งหนี่น้ำขึ้นหลายๆดยูการธรรมศาสตร์ happy life อะไรเขาโยนลงนี่ได้คอยกันนันๆเลย มันว่าน้องเป็นมันว่าน้อคราทิโลคิส me คาราทิโลโอเคเอ้ยตกกระเจียนี่ปลาเบงหง่องน้ำบู้ขับปล่อยน้ำสามประตูพี่น้องนี่นี่บอลตึกปลาได้หลายๆนุ่นปลาคาร์ไม่ใครน้ำขึ้นหลายๆนั่นฉันบอกนุ่นน้ำมาเตนงเงยยู่ท่าเหล็กออกจากประตูนี่ระเบิดนะไปทั่วทุกบอลของน่องน้ำของคาราิชูท่า ออกจากยุท่าเล็กบอลญ่นี่เบิดเปิดน้ำสามประตูคงตีล่ะยางกับยังสัทยอนแะน้วนี่มันแรงมาก <c oughs> ยูธรรมศาสตร์เคยอารมณ์ดีดิอ,อารมณ์ดีชีวิตจะได้ดีเดียนบอกทุกอย่างเริ่มจากอารมณ์นะจ๊ะอ <c oughs> โอ้โหผลแก่มในการย่างไปอ้อมน่องเลยเอ็กซ์ไซส์ย่างรอบสองรอบนี่กะสุขภาพดีแล้วอ้าวเด็ดดี้อยากมาแจ่นี่มุมนี้เนี่ยมุมนี้กะเห็นมุมนั่นเขาอ,อ้าวให้เห็นลายมุม broke feet. มีกระฟองฟตัวลูก broke feet. มีกระฟองฟตัวกไปทั้งมาผ่อนคลายอารมณ์ได้มาเอาพลังงานจักรวาล oh. เพิ่มอายุยืน แนเ,เมื่อกินแรงพอมาติทั้ทงดหลูก,นนลกันดิแล้วทำไมฮนลงโปเปนกนหินพักไงอขอแยกขเจ็บขาลงโเป็นสัสหายคิดเอาดิติกตกต๊กต๊กตอกติ๊กหาเวทีลงโอเคฮะโอเคลูาากามกกเสาจอยนี่เขาสมกบหจอยนี่้ยจอยเนี่ยนะเฮ้ เฮ้ยเจ้าก่ะ้าก็จะมาลลายๆพีนองเปลี่ยนฉ่ำชื่นหัวใจนะว้าวบ้านเมืองเจริญเลยน้ำใจยิ่งใหญ่กว่าคำว่าเงินนะจ๊ะอ๋อเวลามันดีมันก็พอแต่สิ่งดีๆงามๆเนาะสบายในหัวใจ เบาจังเลยบอไปวุ่นวายกับสิ่งได้ร拉บ拉ร拉บอกก่นอนสิรวยกับตัดพวกขาดสินทำมือสะอาดป,ปากถือสินซาสัวทิมสะกอนตัดพวกท็อกซิกบ拉ร拉บ拉ทิมสะกอนนะอ๋อที่เจ้าคสีเริ่มรวยได้นะจ๊ะาลายปัจจัยบอกลายปัจจัยจึงรวยได้บอกเริ่มต้นจากตัดพวกคน ข้าสินทำซัดสัสวมือถือซากตักถือสินท็อกซิกบบ巴拉巴拉巴拉เนาะเห็นกระโตเห็นแ,ะ,นแะได้บ่เนาะพวกทำแท่งค่าลูกตัวเองใจดำอำมหิตเจ็บบาดจะยักไก่มันบ่อ้าอยากได้ลูกคนเอเมริกเก็มภาษีอยากได้เงินฟรีง,ง่ายๆพาคนอื่นผิดกนแห่งกรรมพิดกฎหมายไปนน้ำผึ้งพวก,กปิ่งควายหนาเงินพตาทิมสะก้อนจึงรวยได้นะนะจ๊ะ อยากรวยแต่เส้นทางมันไม่สะอาดมันก็ไม่รวยนะ,ะ่ส <laughs> พอเส้นทางมันสะอาดเหลือแต่ค,คนดีๆในชีวิตนะจะอ่าเลือแต่ค,คนมีศีลมีธรรมคนดีในะชีวิตความสุขดีอีย่างกระแลนของบุ้มบัมบมบัม,บมรับได้ไม่ไหว <laughs> แล้วมันก็จะรวยตามมาเองกันบออประดุบประดุบปะดุบพี่น้องเลย ท่าเบิงต้นกรับเนาะสิได้เพิ่มอีกจักโตนี่ก็ก้มแดงก้มง่ายละอ้าวเดี๋ยวอ้นัมเบอร์วันไอนัมเบอร์วผู้บ่าวน้อยเอาความโชคดีมาให้บ่าวน้อยเอาป่ามาให้เอ้ยอาวใส่พูดกัดได้ลูกโอ้โอ้โอ้ไปกันลุกสิเอาลงไปลุกแมวเอาให้ไปไปลงลงไปหาเด็กดีแมวให้พุ่นลงไปพุ่น lông bay phun con mẹ con hãy vậy, anh đi cà huu nà thì anh em anh em lông mẹ con hãy anh em, no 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 anh em lông bay phun mẹ con hãy á, phun anh em lông bay phun con, đi làm đau đao, đau đao, đao coi coi, đao con, đi, yeah big apple đúng rồi, à đao đâu mẹ mẹ lục, mẹ lục, mẹ lục, nhá. Yeah. น,น,น,น้นุ่นลงไปไหนท่นน่ะลงไปดีๆกันลูกเอ้าสดนึงเดี๋ยวมาได้อีกแล้ว <laughs> เอา้าอันนี้ลูกอ๋อน่านสลายแ่ะมัุ่ความเบยอเอา้าได้ดียางส,สั่ใส่รูปนี่ย่าให้รูปหิว ย่างขึ้นมาโออจะเย็นเย็นลูดจะ่อเอานะ้าตัวที่ห้าละอ่ะโอเคอยู่ละหามจับโอเคน้าจ้าที่รักน่งเฝ้าป่านะจ๊ะอ่าฟุตบอลเห็นปะโอ้ยลูจัดหน้าที่นะจ๊ะอาคารุนดีนพี่น้อง <c oughs> <c oughs> ที่เราลงคลิปคลิปอะไรก็ลงไปหมดลงทุกวันห้าเซนสิบเซนดันหนึ่งก็เป็นหลายคลิปก็หลายดันบาง, <c oughs> งนนทีจะคลิปสั้นๆสามนาทีห้านาทีวัดีเบิรงได้นะมถ้ายไปทอยมาก,กันยาวเป็นเรียวไร่เรียวทางมันต้องตัดต่อพี่น้องเดี๋ยวนี้สบาย์ลองคลิปยาวโฆษณากับข่าวสองเติรนะ์นสองเติรนก็มีโฆษณาเบรกหนึ่งเบรกสองขอ,งของมาแบบค้นเบิร์งไม่เบิรงย้อนหลัง ก็เดี๋ยวว่าผ่านคลิปเลี้ยวเราสินบับบโฆษณาเบรกหนึ่งเบรกสองเอาเบรกสองกอง็จงได้คือปเคยมีคนเบ่งย้อนหลังงคลิปเกาย้อนหลังมึงก็บวกมา,า,า,าหลุดเอา,อาอเส้นเงือกปลอมมาลองเส้นเงือกแท้เป็นไงเหงือกซึง้งโฟกัสชีวิตตัวเองปอใน,นเป็นตัวบุญให้เราได้รีบสร้างบอบ่อ ซิป่าก็ได้อาหารได้ตบุญลงคลิปก็ได้เงินได้ตบตุญใช้เงินไปทํางานก็ได้ตบุญเพิ่มต้องเด้งสามเด้งอะไรก็ว่ากำไรนะอ,อย่างมันสร้างแพสซิฟ์อินคัมได้ป้าเ็นทศสบายเรา,ะะาร้อนแรงก่อนร้อนแรงก็คาบูอย่างบ้านฟินแลนด์กับแบบเท้าพรอเซนท์ทองตลาดมุ่งอเมริการ้อนแรงนะจ๊ะชิดแล้ว คิดหน้าจะร้อนแรงอีกไหมพอดีอ๋อมันสดอร์ซีนในหัวใจมรอร้อนแรงน้องฝ่ารุ่มหัาแกงไปแกงไงเอ็กเซ่์ไอฝ่านี่เมียพาแลนแลนกะหัวควานกันหัวแลนเมียแลนหัวมาแลนจันี่แหละเป็นลมขีดไปเบิ่งมาัลเลกะหัวเองพี่น้อง อารมณ์ดีม่อยากรวยก็ป <men> ร like ับที่อารมณ์ดีแล้วก็ตัดทุกอย่างที่ไม่ดีเอาแต่สิ่งที่ดีบะ่ความสุขดีเข้ามาแล้วมันก็จะรวยเองรับไม่ไหวไม่ไหวม่งามไหม่บาประคองใหญ่ยี่บประคองมาใหญ่งามไหมจ๊ะโออลาพี่นองชีวิทซีไม่ย่างนอะมวุ่นวายเบากายเบาใจนะจ๊ะเนี่ เร่องนี้ลงคลิปเด็กคลิปยาวๆเนี่ยมาเป็นเรียวท่ามเรียวไร่มาต้องตัดต่อใดๆเอาแบบความสดใหม่เสมอมาความมาความสดใหม่เสมอมาโองขาดูน้าายแล้วตึงเลยแลเวดิใจเย็นๆขึ้นน้ำรวบไกล ใครมาดีก็มีจะความสุขความแฮปปีม้มาใครมาบอดีกัหลวกหัวมันเลยนำร้อนสาดหัวมันออกไปเลยมาลองไป,ไป้องว่าเด็กก็ได้หัวเอออาเล็กลองเพลงได้ดีฟังนะงดจังงัดจังงัดจังงัดงดจังงัดจังงัดจังงัด